สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มีรายงานที่น่าสนใจจากโรมาโน่นะครับเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวนักเตะภายในทีมนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูก็มีการบรรลุข้อตกลงกับบรูโน่เฟอร์นันเดสในการต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับข้อตกลงใหม่เนี่ยจะเป็นข้อตกลงใหม่ที่ต่อสัญญาสามปีนะครับก็จะมีผลจนถึงเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีด้วยกันแล้วก็โรมาโน่บอกว่าค่าเหนื่อยของบรูโน่จะได้รับนั้นเนี่ยจะอยู่ในระดับสูงอาจจะมากที่สุดหรือเบอร์ต้นๆของทางสโมสรแล้วกันนะครับเรื่องนั้นเนี่ยก็ต้องรอสื่ออังกฤษเขามีการประเมินกันออกมาว่าค่าเหนื่อยจะออกมาในระดับใดนะครับก็นี่คือรายงานจากโรมาโน่นะครับที่เอามาให้รับฟังกันเกี่ยวกับอนาคตของบรูโน่ที่ดูแล้วอยู่กับแมนยูไปอีกนานนะครับส่วนกระแสของทางด้านมาสราอุยแล้วก็เดลิกเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลจากฟอเรนเพนเบิร์กสกายปอร์ตนะครับแล้วก็โรมาโน่ก็รายงานคล้ายๆกันนะครับโดยที่เดลิกแล้วก็มาสราอุยได้มีการกล่าวคำอำลากับทีมบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับจะมีการตรวจร่างกายแล้วก็ชูเสื้อกับต้นสังกัดใหม่ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่มีการอำลาเพื่อนๆอำลาภายในสโมสรเรียบร้อยนะครับตามรายงานเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าเดลิกเริ่มมีการสื่อสารกับบาเยิร์นว่าเขาต้องการย้ายทีมก็เกิดขึ้นในช่วงก่อนฟุตบอลยูโรนะครับเขาเนี่ยอยากมีบทบาทหรือเป็นส่วนสำคัญของทีมนะครับซึ่งอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยเราทราบกันดีว่าบทบาทสำคัญของเขาเนี่ยเริ่มที่จะลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆถูกไหมฮะถึงแม้ว่าแฟนบอลเนี่ยมีการทำเรื่องของการโหวตอยากให้อยู่กับทีมต่อไปแต่นักเตะเนี่ยเขาก็มองว่าอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับตัวเลือกต่างๆเขาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้รับโอกาสก็เลยทำให้เขามีการมองหาทางเลือกใหม่ๆเกี่ยวกับอาชีพการค้าแข้งและมาลงเอยที่แมนยูเรานี่แหละนะครับในเวลาดังกล่าวเนี่ยมันก็คือช่วงที่ยูไนเต็ดเนี่ยมีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะทั้งสองรายนั่นแหละนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นมาซาอุยเนี่ยก็มีเวสต์แฮมสนใจก่อนหน้านั้นนะครับส่วนเดลิกเนี่ยหลายทีมนะครับทั่วยุโรปแต่ทั้งสองรายเนี่ยมีความคิดว่าก็คือต้องการย้ายไปยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับก็เลยทำให้ลงเอยที่แมนยูทั้งที่มีหลายทีมให้ความสนใจเยอะมากทีมชั้นนำนะครับส่วนทางด้านวันวิซาก้าเนี่ยแน่นอนก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับกระบวนการดังกล่าวนะแล้วก็ ค่าตอบแทนค่าชดเชยอะที่มีการพูดถึงกันเนี่ยค่าชดเชยของวันบิซาก้าน่าจะอยู่ประมาณ ห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูเนี่ยยอมตัดจบเรื่องนั้น เพราะว่าถ้าเกิดไม่ยอมแล้วก็ใช้เวลานานดีลใหม่ก็จะไม่เกิดอีกก็คือมาซราอุยเนี่ยมันก็จะเป็นการย้ายที่ยากอีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ก่อน โดยรวมแล้วครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเชื่อว่ามาซราอุยจะเป็นแบ็คขวาที่สมบูรณ์แบบมีความยอดเยี่ยมนะครับถ้าเกิดย้ายมาแล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาซราอุยสามารถเล่นเป็นแบ็คซ้ายได้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแบ็คซ้ายอยู่ตั้งแต่ซีซั่นที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็เกมล่าสุดถึงขั้นที่ต้องมีการขยับมาร์ติเนสที่แบบไม่ได้เล่นแบ็กซ้ายมานานมากเนี่ยต้องถ่างออกไปนะครับแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเล่นพอสมควรนะครับจุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่แมนยูมองว่ามันเหมาะสม แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของมาซาอุยเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพของนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับโดยที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยมองว่าทั้งคู่เนี่ยจะพร้อมลงสนามพร้อมเป็นตัวเลือกแล้วกันในเกมพบกับฟูแล่มเป็นเกมแรกนะฮะถึงแม้ว่ามันยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะแต่ว่าทางสโมสรเนี่ยก็จะมีการเร่งกระบวนการคือต้องแข่งกับเวลานะครับตามรายงานจากสกายปอร์ตเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนเดลิกแล้วก็มาสลาอุยให้ทันก่อนวันที่สิบห้านะครับเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ยมีสิทธิ์ลงเล่นทันเกมพบกับฟูแล่มซึ่งถ้าเกิดหลังจากนั้นมันก็ยังพอมีเวลานะแต่ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยต้องการให้ทันเลยอ่ะในเกมพบกับฟูแล่มเนี่ยคุณต้องลงทะเบียนก่อนนะฮะก่อนวันทำการแข่งขันนั่นแหละพูดกันแบบง่ายๆนะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยมีความต้องการที่จะให้ผู้เล่นทั้งคู่เนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในเกมนัดที่จะพบกับฟูแล่มหรือว่าเกมนัดแรกคือโอเคแหละเราต้องเข้าใจว่าย้ายมาอาจจะลงเล่นได้เลยก็ได้หรืออีกมุมหนึ่งเราต้องเข้าใจว่านักเตะยังไม่พร้อมแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นตัวเลือกใน สิบเอ็ด ตัวจริงหรือเป็นตัวเลือกในบนมานั่งสำรองได้เข้าใจกันตามนี้พอนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีการทำเรื่องของร่างกายมาตั้งแต่อยู่บาเยิร์นแล้วนะครับมีการลงซ้อมเบื้องต้นมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการฟิตอาจจะมาปุ๊บก็ต้องฟิตหน่อยนะครับฟิตเพิ่มหน่อยตามระดับสโมสรใหม่ต้องการแล้วก็ต้องมีการปรับจูนกันแหละเกี่ยวกับเรื่องของแท็กติกแต่แน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้แมนยูอ่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเกมรับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเทนฮากเนี่ยก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะเสี่ยงใช้คำว่าเสี่ยงเลยแล้วกันก็คือมันก็ต้องเสี่ยงนำไปใช้แหละแต่ในรูปแบบแบบเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นตัวสำรองเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับบางทีอาจจะเสี่ยงเป็นตัวจริงไปเลยเหมือนโยโรที่เพิ่งซื้อมาก็ลงเล่นเป็นตัวจริงไปเลยถึงแม้ว่าจะเป็นเกมกระชับมิตรถูกไหมฮะแต่ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับแล้วก็ น่าจะยังไม่เสี่ยงถึงขั้นเป็นตัวจริงนะฮะแต่ก็ไม่แน่นะต้องบอกกันก่อนข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็คือเทนฮากอยากให้แบบมีส่วนร่วมแต่จะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับคือแมนยูที่บอกว่าเสี่ยงก็ต้องเข้าใจว่าตัวเลือกในตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยอย่างเช่นแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยมาซาอุยเล่นได้ถ้าเกิดแบบเกมนัดแรกมันหาทางออกไม่ได้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงเอามาซาอุยลงเล่นหรือกองหลังตัวกลางนะครับที่มองว่าเฮ้ยมันยังไม่มีใครพร้อมอ่ะตัวที่มีอยู่ก็ต้องเป็นเดลิกอย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงกันไปนะครับมุมมองของทางริโอเฟอร์นานกันบ้างริโอเนี่ยเขาก็มองว่าดีลการคว้าตัวเดลิกเนี่ยคือในมุมมองส่วนตัวของริโอเนี่ยเขามองว่ายังไม่ใช่คำตอบสำหรับการแก้ปัญหาแนวรับของแมนยูนะริโอเนี่ยเขากล่าวออกมานะครับวิเคราะห์อะไรก็คือในรายของมาซราอุยเนี่ยโอเคถือว่าเป็นดีลที่โดยรวมเนี่ยถือว่าสอบผ่านนะครับเนื่องจากมาซาอุยเนี่ยจะเข้ามาแทนที่วันวิสาก้าเนาะแต่ถ้าเกิดพูดถึงใครจะได้ลงเล่นก่อนระหว่างดาโลกับทางมาซาอุยซึ่งเวนานมองว่าจะเป็นทางดาโลนะได้เล่นก่อนแต่ดีลดังกล่าวเนี่ยที่แมนยูเซ็นเข้ามาเนี่ยโดยรวมถือว่าดีนะแต่ในรายของเดลิกเนี่ยเวนานเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้มีการชมฟอร์มเดลิกตั้งแต่ตอนอยู่อาแจกละแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเล่นได้ดีนะโดยเฉพาะในปีที่เทนฮากพาทีมเข้าสู่รอบลึกในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับแล้วก็แพ้ไปแต่เราได้เห็นอะไรดีมากมายจากอาแจกในตอนนั้นนะแล้วก็เดลิกเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากเขามีเรื่องของการสั่งการมีความเป็นผู้นำนะฮะ character ดีสมาธิยอดเยี่ยมมากทั้งที่อายุยังน้อยนะครับตอนนั้นน่ะเห็นแววแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีแต่ว่าจากนั้นครับพอย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นการย้ายเกี่ยวกับอาชีพเส้นทางของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะไปอยู่กับยูเวนตุสที่คุณเนี่ยมีพี่เลี้ยงหรือมีตัวอย่างแบบอย่างที่ดีในสโมสรอย่างเช่นโบโนชีคิเอเลนีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าเดลิกเนี่ยมีโอกาสลงเล่นค่อนข้างน้อยถูกไหมแล้วก็มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับพูดง่ายก็คือในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยริโอเขามองว่าเดลิกเนี่ยมีแต่ปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอ่ะโอกาสการลงสนามการโชว์ฟอร์มมันก็เลยไม่ค่อยมีให้เราได้เห็นมากนักเหมือนกับตอนอยู่กับอาแจกนะครับและแมนยูเนี่ยไปทุ่มซื้อ สี่สิบห้าสิบ ล้านปอนด์มาเนี่ยนะฮะทำให้จุดเนี้ยนะครับทางริโอเขาก็ไม่เห็นด้วยว่าไปซื้อนักเตะที่ถือได้ว่าอยู่ในสถานะเป็นตัวสำรองอ่ะตั้งแต่ตอนอยู่กับยูเว่แล้วก็บาเยิร์นเข้ามาสู่ทีมเนี่ยมันเป็นดีลที่แบบเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะแล้วก็มองว่าดีลดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเดลิกก็ได้บางทีการย้ายมาเนี่ยนะครับเขาอาจจะแบบมีการพิสูจน์ตัวเองนะครับแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเนี่ยมีดีแค่ไหนนะครับหรือนักเตะพอย้ายมาเนี่ยต้องรู้แล้วว่าก่อนย้ายเนี่ยเขาโดนวิจารณ์แบบไหนก็ต้องมีการแสดงมันออกมานะครับแสดงเพื่อกลบเสียง วิจารณ์ด้านลบนั่นเองก่อนย้ายนะครับที่มันมีออกมาก่อนย้ายนะพอย้ายมาแมนยูเนี่ยคุณต้องแสดงคุณภาพของคุณนะฮะว่าทำไมแมนยูถึงซื้อคุณมานะครับนี่คืออีกมุมมองด้านหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเดลิกก็ได้นะครับแล้วก็จุดที่มองแบบนั้นได้ก็คือเพราะว่าเทนฮากเนี่ยรู้จักเดลิกเป็นอย่างดีเดลิกก็รู้จักเทนฮากนะครับเทนฮากรู้วิธีการใช้งานนะครับก็หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะออกมาดีนะแต่สุดท้ายลิโอก็ยังมองอีกครั้งว่ามันก็ยังเป็นการตัดสินใจที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโยโรควรยืนคู่กับมาร์ติเนสนะถ้าเกิดแบบทั้งคู่ฟิตพวกเขาจะเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับโยโรก็ต้องมาได้รับบาดเจ็บไปพักราวๆสามเดือนนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเดลิกเนี่ยจะฟิตพอลงเล่นหรือไม่แล้วก็ลิโอลากยาวอีกว่าถ้าเกิดเราดูเดลิกตอนที่อยู่กับบาเยิร์นเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าคิดก็คือทางเดลิกดีจริงเนี่ยเขาจะเป็นตัวสำรองสำหรับเอริกไดเออร์ทำไมนะครับซึ่งไดเออร์เนี่ยก็อย่าลืมนะว่าตอนอยู่กับทางสเปอร์เนี่ยก็เป็นนักเตะส่วนเกินไปแล้วนะครับแต่ไดเออร์พอไปอยู่กับบาเยิร์นกลับกลายเป็นว่าเบียดตำแหน่งตัวจริงหรือเป็นตัวเลือกสูงกว่าเดลิกเสียอีกนะครับถ้าเกิดสรุปครับก็คือการสัญญาครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้ริโอเฟร์นันด์เนี่ยรู้สึกว้าวเลยนะครับแต่โอเคแหละพอได้มาแล้วก็หวังว่าเทนฮากจะมีการดึงศักยภาพที่ดีของเด็กคนนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอสโคก็คอมเมนต์จุดนี้เหมือนกันพอสโคเขาก็สงสัยแหละเกี่ยวกับการดึงแนวรับรายนี้เข้ามาคือมุมมองของพอสโคเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกันกับริโอก็คือมันมีความกังวลเกิดขึ้นนะว่าการเซ็นครั้งเนี้ยมันจะดีหรือเปล่านะครับแต่พอสโคเขาก็ทิ้งท้ายนะว่าในเมื่อแบบเราตัดสินใจไปแล้วอะนะฮะเดอเล็กเองก็จำเป็นที่จะต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเหตุใดทำไมถึงแมนยูซื้อเขามาร่วมทีมนะครับคุณต้องพิสูจน์จุดนี้ให้ได้พอคุณย้ายมาแล้วนะฮะเพราะว่าก่อนย้ายเนี่ยคุณก็โดนคำวิจารณ์หนักเหมือนกันนะครับก็เป็นสองตำนานนักเตะของแมนยูนี่แหละที่คอมเมนต์ที่เหมือนกับยังเกิดเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับในการเซ็นเดอเล็กอยู่นะฮะว่า บี ดี พอหรือไม่นะครับส่วนประเด็นของอูกาเต้โรมาโน่บอกว่าแน่นอนอูกาเต้ยังเป็นเป้าหมายสมบูรณ์แบบสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของราคาซึ่งแมนยูเนี่ยมีสองตัวเลือกก็คือยอมให้ทางเบเชเนี่ยนะครับต้องยอมลดราคาค่าตัวลงมาหรือแมนยูก็ต้องมีการขายผู้เล่นออกไปเพื่อนำเงินรายรับจากการขายเนี่ยมาซื้ออูกาเต้เข้ามาสู่ทีมนะครับมีสองทางเลือกตามนี้ซึ่งในรายของคาเซเมโร่ถูกคาดหมายว่าจะอยู่กับทีมต่อไปส่วนแม็กโทเมเนโรมาโน่บอกว่าให้จับตาดูสถานการณ์ของแม็กโทเมเนให้ดีนะครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสการย้ายอยู่นะประเด็นของดาโลกันบ้างก็มีข้อมูลข่าวของสิบออกมาจากกีมิสปอร์ตนะครับเขาก็ได้มีการเล่นข่าวมาว่าเรอัล มาดริดได้มีการวางตัวดาโลไว้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งมาดริดมองว่า ดาโลเป็นตัวแทนของเดนนี่คาบาฮาวได้แบบระยะยาวนะฮะคาบาฮาวเนี่ยอายุเริ่มมากแล้ว สามสิบสอง ปีนะครับว่ากันว่าอันเชลติก็มีการวางแผนล่วงหน้าแล้วก็อันเชลติชื่นชอบดาโลเป็นอย่างมากแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ยอมขายดาโลออกจากทีมแน่นอนถึงแม้ว่าจะรั้งไม่อยู่นะถ้าเกิดรั้งไม่อยู่การย้ายเนี่ยมันก็ต้องเป็นมูลค่าที่สูงที่มองว่าแมนยูได้กำไรสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยจะเป็นซัมเมอร์ที่แมนยูอาจจะเสียดาโลก็ได้เพราะว่าเรอัลมาดริดเขาก็จ้องอยู่แล้วก็ความสนใจของมาดริดเนี่ยมันหนักอยู่แล้วนะฮะเราทราบกันดีเวลาเรอัลมาดริดสนใจใครเนี่ยนักเตะก็มีใจให้หลายๆคนนะครับส่วนน้อยที่แบบมองข้ามนะแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าแมนยูเนี่ยยังคงถือความได้เปรียบนะครับเพราะว่าแมนยูมีสัญญากับดาโลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะฮะอีกหลายปีเลยนะครับแล้วก็แมนยูจะมีอำนาจในเรื่องของการต่อรองเม็ดเงินครับประมาณนี้ส่วนประเด็นต่อมานะครับก็คือประเด็นของโทบี้ครอยเยอร์นะครับกองกลางดาวรุ่งรายนี้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ เอ็ม ยู ที วี นะครับเขาบอกว่าแน่นอนครับเราสามารถใช้ความผิดหวังเนี้ยเป็นแรงจูงใจสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของผมก็คือรักษาความฟิตเอาไว้แล้วก็หาโอกาสลงสนามให้มากที่สุดแล้วก็พยายามเกาะกลุ่มไปกับพวกรุ่นพี่เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆจากรุ่นพี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันยอดเยี่ยมจากรุ่นพี่ต่างๆนะฮะภายในทีมนี่แหละแล้วก็เอาไปปรับใช้นะฮะนั่นคือสิ่งที่กองกลางดาวรุ่งรายนี้ให้สัมภาษณ์มาทัศนคติยอดเยี่ยมมากนะครับก็คาดหวังแหละว่าจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านั้นนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวหลังเกมหน่อยเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ยนะฮะก็มีข้อมูลออกมานะครับว่าจังหวะที่แรดฟอร์ดแล้วก็ผู้เล่นแนวรุกของแมนยูพลาดการทำประตูเนี่ยนะครับเราก็ทราบกันดีว่าจังหวะไหนนะซึ่ง เอ็ม เอ็น บอกว่าคนที่ออกมาปรบมือให้กำลังใจนักเตะเนี่ยในบริเวณแบบกรอบของทีมงานนะฮะก็คือรุดฟานิสเตอรอยนะครับคนที่คอยแบบให้คำแนะนำเกี่ยวกับนักเตะเกมรุกหรือว่านักเตะพวกแบบศูนย์หน้านะครับเหมือนกับเป็นการแสดงว่าเป็นการ support นะฮะเป็นการส่งแรงสนับสนุนคือจังหวะนี้คุณผิดพลาดโอเคไม่เป็นไรคุณเอาใหม่นะครับจะเป็นแรง support ประมาณนี้นะฮะนั่นคือสิ่งที่รุดฟานเนี่ยเขาก็มีการทำบนมานั่งสำรองหรือว่าแถบทีมงานโค้ชนั่นแหละนะครับแต่คนอื่นๆเราก็ไม่ทราบนะเพราะว่ากระแสข่าวบอกว่ารุดฟานเนี่ยเป็นคนที่แบบคนแรกๆอ่ะที่ยืนปรบมือให้กับแรดฟอร์ดถึงแม้ว่าจะมีจังหวะที่ไม่ดีนะครับในเรื่องของการจบหรือนักเตะแนวรุกคนอื่นที่แบบเล่นผิดพลาดเนี่ยทางรุดฟานก็พยายามแบบกระตุ้นแล้วก็พยายามสนับสนุนโดยตลอดนะฮะโอเคนี่คือแนวทางนะครับส่วนเรื่องของหลังเกมเพิ่มเติมก็คือห้าประเด็นเนี่ยหนึ่งเลยก็คืออามัด เดียโลนะครับก็ยังเป็นผู้เล่นที่ดูมีแววเป็นอย่างมากเหมือนกันสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับจริงๆมัน เริ่มมีแววที่ดีขึ้นตั้งแต่ปลายซีซั่นที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็พรีซีซั่นเล่นได้ดีแล้วก็เกมพบกับซิตี้เจ้าตัวก็อาจจะแบบไม่ได้แบบสิบเต็มสิบอะแต่ว่าเขาก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการเล่นเกมรุกของแมนยูแล้วก็การส่งต่อบอลในพื้นที่แคบๆนะครับแล้วก็การกล้าเลี้ยงกล้าเล่นต่างๆนะฮะมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับคือภาพรวมเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีสำหรับอามาเทโลนะครับในการยึดตำแหน่งเป็นตัวเดิมเส้นฝั่งขวานะครับเรื่องที่สองครับมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องปรับปรุงกันหน่อยก็คือการขึ้นเกมจากแนวลึกนะครับพวกแนวรับต่างๆคือเราจะได้เห็นว่าในเกมพบกับซิตี้เนี่ยเวลาเราจะสร้างเกมจากแนวรับลึกเนี่ยโอนาน่าเล่นบอลแฮร์รี่แม็กไกวร์เล่นบอลอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือมีการสร้างเกมได้ไม่ค่อยดีนะครับอย่างเช่นโอนาน่าเตะบอลออกบอลยาวก็ไม่แม่นนะครับส่วนใหญ่ไม่แม่นนะฮะแล้วก็แนวรับผ่านบอลจากหลังมาหน้าไม่ค่อยดีจุดที่อาจจะต้องแก้ก็อาจจะเป็นให้นักเตะด้านบนเนี่ยพยายามลงมาล้วงบอลหน่อยนะครับหรือมีการขยับหาพื้นที่การรับบอลให้มันดีกว่านี้ได้ไหมก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันในจุดนั้นนะครับคือตอนนี้เราก็ต้องเข้าใจส่วนหนึ่งที่การสร้างเกมจากแนวรับยังทำได้ไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าแนวรับตัวหลักเนี่ยมันก็ยังไม่พร้อมกันด้วยนะครับแบ็กซ้ายก็ยังไม่กลับมากันถูกไหมฮะก็ต้องใช้มาร์ติเนสไปเป็นฝั่งซ้ายไปก่อนแล้วก็คู่กลางก็ยังแบบไม่สมบูรณ์แบบหัวหน้าเองก็ยังสร้างเกมแบบขึ้นเกมออกบอลยาวเนี่ยไม่ค่อยแม่นยำก็ต้องปรับปรุงกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นลูกนิ่งนะครับการจัดการเลยแหละลูกนิ่งตั้งแต่เรามีแอนเดรียสจอสันเข้ามาเนี่ยในเกมนัดนี้นะครับก็จะได้เห็นว่าการรับมือลูกนิ่งลูกตั้งเตะของซิตี้ก็เราก็ทำได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับหรือถ้าไม่ใช่เกมเนี้ยก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีการรับมือลูกตั้งเตะกับเกมอื่นๆได้ดีเหมือนกันนะครับรวมไปถึงการเล่นลูกนิ่งในรูปแบบการเข้าทำเราก็จะได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างจากซีซั่นก่อนนะครับที่ลูกนิ่งลูกเตะมุมลูกนิ่งต่างๆที่เราแบบจะลุ้นประตูเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพถูกไหมฮะทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับการจัดการไม่ค่อยดีแต่ว่าพอมีจอห์นสันเข้ามาเนี่ยมันดูแบบมีทรงในการรับมือแล้วก็ในการเข้าทำเนี่ยได้ดีนะครับมีรูปแบบที่เด่นชัดเพิ่มขึ้นเรื่องที่สี่ครับการเล่นการทำพื้นที่มันแคบลงของแมนยูเนี่ยนะครับมันก็จะได้เห็นว่ามันมีข้อดีเหมือนกันก็คือทำให้การครองบอลของแมนยูเนี่ยมันก็ดูแบบเหนียวแน่นขึ้นไม่เสียบอลง่ายๆนะครับจากฤดูกาลก่อนนะฮะเราจะได้เห็นว่าการยืนพื้นที่การทำพื้นที่ของแมนยูเนี่ยมันห่างกันจนเกินไปทำให้การต่อบอลการครอบครองบอลของแมนยูเนี่ยมันเสียเสียเยอะมากๆนะครับแต่พอมันมีการกระชับพื้นที่ให้มันแคบลงเข้าหากันเนี่ยโอกาสการครอบครองบอลมันก็จะดีขึ้นโอกาสเสียมันก็จะน้อยลงถูกไหมฮะแต่จุดเสียก็คือถ้าเกิดคู่แข่งเล่นด้านกว้างนะครับแมนยูก็ต้องปรับปรุงเกี่ยวกับจุดนั้นทีนี้ด้านกว้างเนี่ยมันก็จะแบบมีขนาดใหญ่ทำให้คู่แข่งอาจจะเล่นงานในพื้นที่ด้านกว้างได้นะครับก็เป็นจุดที่เราก็ต้องทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่านั้นนะครับแต่แน่นอนครับพอมันมี การบีบพื้นที่การทำให้มันแบบมีการกระชับพื้นที่อ่ะโอเคมันได้เรื่องของการครอบครองบอลด้วยแหละแล้วก็โอกาสการเสียการครอบครองบอลเนี่ยมันก็จะน้อยลงแล้วก็มันจะส่งผลในเรื่องของการบีบพื้นที่ของคู่แข่งได้เหมือนกันนะครับให้คู่แข่งเนี่ยมีการเล่นที่ยากขึ้นนะครับในเรื่องของการครอบครองบอลของคู่แข่งนะแล้วก็สุดท้ายครับก็คือรูปแบบการเล่นเกมรุกซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันก็ดูมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรุกอาจจะแบบไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดนะครับรุกแบบเต็มรูปแบบก็จริงแต่มันดูแบบมีทรงที่ดีจากฤดูกาลก่อนที่แบบฤดูกาลก่อนเนี่ยมันดูบางครั้งเนี่ยมันไร้จินตนาการเกินไปมันดูทื่อเกินไปแต่ว่าในช่วงฤดูกาลนี้นะครับคือมันมีจังหวะการเข้าทำที่แบบเราสามารถลุ้นการทำประตูได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่เฉียบคมกันเองมากกว่าทำให้การเกิดประตูเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับก็น่าเสียดายในเรื่องดังกล่าวเรามีรูปแบบการเล่นเกมรุกที่มันก็ดูโอเคขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าจบไม่ได้ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ